Twitter ยืนยันการเปิดตัวระบบให้ทิปด้วย Bitcoin แล้ว ระบบ Bitcoin Tipping ผ่าน Lightning Network แอล เอ็น กำลังจะมาบน Twitter ตามอ้างอิงจาก Kayvon Beykpour หัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Twitter ซึ่งกล่าวเมื่อเร็วๆนี้ว่า Twitter จะอำนวยความสะดวกในการให้ทิปเป็น Bitcoin และนี่จะเป็นครั้งแรกของการให้ทิปเป็น Bitcoin ในระดับองค์กรโดยแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียระดับโลก ล่าสุดได้มีภาพหน้าจอรั่วไหลออกมาจากกระแส Bitcoin Tipping บน Twitter ผ่าน Lightning Network ซึ่งทำให้เป็นที่น่าสนใจไปในวงกว้างอย่างงรวดเร็ว นั่นแสดงให้เห็นว่าผู้ใช้งาน Twitter ประมาณ สองร้อย ล้านคนต่อวันจะได้รับการแนะนำให้รู้จักกับ Bitcoin ซึ่งได้ใช้ความปลอดภัยในระดับเดียวกับธนาคารและกองทัพเช่นเดียวกันบุคคลหลายคนใน Twitter อาจรู้จักกับ Bitcoin และ crypto เคอเรนซีผ่านกระแสเรื่องทิปจา หรือเป็นช่วงเดียวกับที่ราคาหันหัวไปดวงจันทร์อย่างเช่นปีเตอร์ ชิฟนักซื้อขายหุ้นชื่อดังในอเมริกาก็ได้เติบโตและเป็นที่รู้จักในช่วงเวลาเดียวกัน เมื่อย้อนกลับไปในเดือนมีนาคม สองพันสิบสาม มีคนให้ทิปเป็น Bitcoin มูลค่า สองหมื่น ดอลลาร์กับคนในชุมชน Reddit ในช่วงตลาดล่มก่อนที่จะเพิ่มขึ้นในราคา สอง ดอลลาร์เป็น สองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ Reddit ทิปนั้นเป็นคุณสมบัติระดับรากหญ้าซึ่งถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีที่อยู่หลัง Reddit ในขณะนี้ซึ่ง Twitter เองก็เปิดตัวทิปผ่านกระเป๋าเงิน Strike เช่นเดียวกันในปีนี้กระเป๋าเงิน Strike ยังคงถูกจำกัดเฉพาะสหรัฐอเมริกา ยกเว้นนิวยอร์ก และเอลซัลวาดอร์ดังนั้นประเทศโซนยุโรปจึงยังไม่ถูกใช้งานอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังเป็นกระเป๋าสตางค์ของผู้รับฝากทรัพย์สินที่มีข้อกำหนด เอ เอ็ม แอล และ เค วาย ซี ซึ่งขึ้นอยู่กับการใช้งานโดยในอนาคตพวกเขาอาจขอ เอส เอส เอ็น ของคุณด้วยก็เป็นได้ดังนั้นนี่ยังคงเป็นจุดเริ่มต้นของแพลตฟอร์มออนไลน์ในการทดลองใช้สกุลเงินดิจิทัลเพียงเท่านั้น และในอนาคตคงต้องรอให้กระเป๋าเงินและระบบต่างๆ กดอ่านข่าว Twitter ยืนยันการเปิดตัวระบบให้ทิปด้วย Bitcoin แล้วต่อที่ Siamblockchain